หมอนรองกระดูกทับเส้นที่มีการกดทับเส้นประสาทจะทำให้มีอาการปวดร้าวหรือชานะคะลงตามแนวเส้นประสาทเลยบางคนก็ปวดหลังน่องนะคะแล้วก็ลงไปที่ฝ่าเท้าบางคนก็ปวดตรงกลางนะคะข้างสันหน้าแข้งลงหลังเท้าหรือบางคนก็ปวดลงหน้าขาก่อนหน้านี้นะคะตุ๊กเคยทำคลิปสำหรับวิธีการดันหมอนรองกระดูกให้กลับเข้าที่หลังจากนั้นเนี่ยคุณสามารถยืดเส้นประสาทในท่าพวกนี้ร่วมด้วยนะอ่าท่าแรกมีบันไดก็ใช้ได้ก้าวไปด้านหน้าให้เรา drop ส้นเท้าลงเราจะรู้สึกตึงน่องและเข่าตรงไว้นะคะถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้า ที่สำคัญเลยคือหลังเราจะไม่อยู่ในท่าก้มแบบนี้ซึ่งเสี่ยงทำให้หมอนรองกระดูกมันหลุดออกมาได้นะคะโดยเฉพาะช่วงแรกๆเราจะค้างไว้นะคะประมาณสิบวินาทีอ่าวันหนึ่งนะคะสามารถทำได้หลายๆรอบเลยแต่ที่สำคัญเลยคือระหว่างที่ทำต้องไม่มีอาการปวดชาแต่ท่าที่สองนะคะเตะขาหนึ่งข้างข้างที่มีอาการปวดนะคะหลังเราจะตรงแต่เมื่อไหร่ที่เราเตะเตะแล้วเข้าอย่างนี้อันนี้คือไม่ถูกนะคะอาจจะทำให้อาการมันเป็นเยอะขึ้นได้นะคะแล้วก็เตะกระดกข้อเท้าแล้วก็ก้มตัวอ่าเราก้มเฉพาะคอนะคะท่าที่สามถ้าเกิดเราต้องการจะยืดขาข้างนี้ก็ให้ขาข้างนี้นะคะอยู่ด้านบนพอเราตึงตรงนี้เสร็จนะให้เราค่อยๆงอเข่าอันนี้คือการขยับเส้นประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อด้านหน้าท่าพวกนี้นะคะอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกสันหลังเคลื่อนกระดูกสันหลังเสื่อมทรุดนะคะหรือแม้แต่คนไข้บางคนที่มีปัญหาเรื่องของภาวะกระดูกสันหลังหลวมท่าพวกนี้นะถ้าเกิดคุณทำอาจจะทำให้มีอาการปวดชามากขึ้นให้หยุดทำทันทีย้ำนะคะท่านี้เหมาะกับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกเท่านั้นนะคะ